สวัสดีครับ ผมเซลแบ็กนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมบ้าน Suzuki ออโตโมบิลสาขาพัฒนาการนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Suzuki Swift GL นะครับ หรือว่ารุ่นเริ่มต้นของเรานะครับ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ก็เหลือเพียง 499,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า Swift GL นะครับ มีออปชั่นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ เผื่อใครกำลังตัดสินใจอยู่ก็ลองดูคลิปนี้ได้เลยครับ ก็ตัวด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนกับตัว GLX เลย ส่วนตัวไฟนะครับ ความแตกต่างของเขาก็คือตัวนี้จะเป็นหลอดฮาโลเจนทั่วไปนะครับ อันนี้ลูกค้าก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของช่องตัวนี้นะครับ ไฟตัดหมอกตัว GL ไม่ได้มีมาให้นะครับ ไฟตัดหมอกเนี่ยลูกค้าก็สามารถติดเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับ ก็ตัวไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวตัวนี้ก็จะแปะอยู่ที่ข้างรถนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาก็จะติดอยู่ที่หูกระจกเนาะ แล้วก็ตัวล้อนะครับ จะเป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบนะครับ อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนล้อแม็กเพิ่มเติมได้นะครับ มาดูในส่วนของตัวประตูนะครับ มือจับของตัว Swift นะครับ ก็จะเป็น keyless ทุกรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ตัว GL ก็มี keyless ให้แล้วนะครับ ก็คือปลดล็อกได้จากตรงนี้เลย ก็เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในกันเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในนะครับ สังเกตง่ายๆเลยตัว GL เนี่ย ตรงแดชบอร์ดเขานะครับ จะเป็นสีขาวแบบนี้เลย แล้วก็ พวงมาลัยเนี่ยก็จะมาพร้อม multifunction ที่ด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะควบคุมเกี่ยวกับเรื่องเสียงนะครับ ก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงนี้เลย ส่วนตัวหน้าจอนะครับ ตัว GL เขาจะได้เป็นวิทยุพร้อมเครื่องเล่น CD นะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถ เปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android ได้นะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยอีกทีนึงนะครับ พวงมาลัยก็สามารถปรับแต่งได้ 4 ทิศทางนะครับ อันนี้ได้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลย แล้วก็ตัว push start นะครับ ก็จะมีมาตั้งแต่ตัว GL แล้ว แล้วก็กระจกนะครับ สามารถ พับแบบออโต้ได้นะครับ แล้วก็ปรับมุมแบบใช้ไฟฟ้าได้เลยนะครับ ส่วนตัวแอร์นะครับ ก็จะเป็นเหมือนตัว GLX เลย ก็คือเป็นตัวแอร์ออโต้นะครับ ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานเนาะ แล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ย เดิมๆเขาจะเป็นเบาะผ้าทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับ อันนี้เป็นเบาะหนังตกแต่งมาให้ดูนะครับ สำหรับใครที่สนใจจะออกรถนะครับ ก็ลองดูตัว GL ได้นะครับ ใครชอบตกแต่งเพิ่มเติมก็ซื้อรุ่นนี้ไปตกแต่งได้นะครับ ตอนนี้ก็ลดเหลือ 499,000 นะครับ ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์จากยอดราคานี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ดาวน์เอง ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อเซลแบ็กได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ